โอเคครับ ก็เทปนี้ก็จะเป็นเทปที่ 3 ที่ผมจะมาแนะนำหนังสือที่ จะนำเพื่อนๆคริสเตียนที่ อยากจะเดินลึกเข้าไปในพระคุณของพระเจ้าแบบ Hyper Grace นะครับ ก็ คิดว่าตอนแรกว่าจะทำเทปเดียวแต่ว่าพอเริ่มแนะนำไปเรื่อยๆรู้สึกว่ามันเยอะ ก็เลยต้องซอยย่อยๆหลายๆเทปหน่อยนะครับวันเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับ ก็ อันนี้เป็น critical point ของความกลัวของคริสเตียนเลยแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน อยากจะแนะนำนะ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยเปิดใจสักเท่าไหร่นะครับ หนังสือที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้เป็นหนังสือที่ถกเถียงประเด็นกันเรื่องการลงโทษนิรันดร ของพระเจ้าเนี่ยมันใช่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่คริสตจักรทั่วไปเขาไม่กล้าไปแตะหรอกเพราะว่ามันเป็น doctrine ที่ เขาเชื่อว่าถูกสอนกันมาตั้งนานนมไปแตะเดี๋ยวจะทำให้พระเจ้าพิโรธหรือเปล่านะอะไรลักษณะนั้น แต่ว่าในเมืองนอกเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นแบบคริสเตียนไทยนะครับ ก็ปัจจุบันก็จะมีนักวิชาการต่างๆ ที่เขาค้นคว้า ภาษาดั้งเดิมของไบเบิลนะครับ แล้วเขาก็ไป ค้นได้พบว่าการแปลพระคัมภีร์ไบเบิลที่เราอ่านมา นานหลายร้อยปีเนี่ย พอเรามีความรู้ที่ลึกขึ้นจากความเข้าใจในภาษากรีกฮิบรู ที่เราสะสมกันมาหลายๆ ปีหลายร้อยปีเป็นพันปีอะไรประมาณนี้นักวิชาการรุ่นใหม่ๆของคริสเตียนในเมืองนอกเนี่ยเขาก็เริ่มค้นคว้าแล้วก็รู้สึกว่าไอความเข้าใจเรื่อง eternal torment เนี่ยมันไม่ใช่เขาก็เลย มีหลายคนมากที่เขียนออกมานะครับ เล่มนี้เนี่ยผมซื้อมาเมื่อสักเกือบต้นปีละทุกวันนี้ยังอ่านไม่จบนะเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นวิชาการพอสมควร ก็ซื้อมาอ่านแบบ หน้าปกมันน่าสนใจ แล้วก็เล่มนี้ได้มาจากร้านชิโนคุนิยะนะครับ That on shall be saved เขามีข้อพระคัมภีร์ที่พูดเลยว่ามีข้อพระคัมภีร์ยืนยันเยอะมากไม่ต่ำกว่า10หรือ15ข้อมั้งที่บอกว่าในที่สุดแล้วมนุษย์ทั้งโลกเนี่ย ตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตในที่สุดแล้วเนี่ยจะได้ไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่คริสตจักรสาย Evangelical เนี่ยไม่มีทางรับได้แน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นคำถามที่เรา ไม่ค่อยตั้งเท่าไหร่เพราะเขาสอนกันมานะฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่า คริสเตียนเมืองนอกเนี่ยเขาหัวก้าวหน้านะกล้าที่จะลุกขึ้นมาท้าทายที่จริงปัจจุบันเนี่ย ใน อินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลมีเดียมีคริสเตียนที่เขาอาวุโสหลายคนนะครับเขาขึ้นมาตั้งดีเบตหรือถกกันประเด็นนี้ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งมากนะครับ อันนี้เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ถ้าใครสนใจ เฮ้ยเรารู้สึกว่า ของการลงโทษหรือว่า eternal torment เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดูโหดร้ายนะเรื่องนี้ จะช่วยปลดปล่อยเพื่อนๆให้เป็นไทนะเขาเขียนหน้าคำนำว่า เนี่ย The Great Fourth Century Church Father Basil of Caesarea once observed that in his time most Christians believed that hell was not everlasting and that all would eventually attain salvation. But today this view is no longer prevalent within Christian community นะครับก็คือว่าเขากำลังหน้าตรงนี้หน้าปกเนี่ยเขียนน่าสนใจก็บอกว่า บิดาของคริสตจักรยุคต้นหรือว่าบิดาของคริสเตียนยุคตอนต้นในศตวรรษที่4เนี่ยที่ชื่อบราซิลแห่งเซซาริยาเนี่ย ท่านเนี่ยเคยสังเกตว่าในช่วงเวลาของท่านคือในยุค 300-400 ปีแรกเนี่ยมุมมองของคริสเตียนส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่านรกเนี่ยมันไม่ใช่การที่ นิรันดร์ตลอดไปไม่มีที่สิ้นสุดนะ และ ในที่สุดแล้วมนุษย์ทุกคนเนี่ยก็จะได้รับการไถ่กลับมาคืนดีกับพระบิดา แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ย มุมมองแบบนี้ที่ในยุคต้นของคริสเตียน early Christian เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ถูกคริสตจักรส่วนใหญ่ ไม่เห็นด้วยนะฮะซึ่งเป็นหนังสือที่ท้าทายความคิดมากใครสนใจเนี่ยลองไปหาซื้ออ่านดูได้นะครับแล้วก็อีกเล่มหนึ่งที่ผมได้มาก็ไปสั่งจากคิโนคุนิยะเล่มนี้อ่านง่ายกว่าเล่มนี้เยอะมากนะครับใช้ภาษาที่ค่อนข้างง่าย อาจารย์ดอนคิดลี่ที่ท่านสอนพระคุณในต่างประเทศนะครับ ก็ชื่อหัวข้อว่า Hell's Illusion นะฮะซึ่ง อาจารย์แกเขียนได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ แล้วมันจะมีบทหนึ่งพอพูดว่าไอ้คำว่านิรันดรกาลที่เราแปลกันในไบเบิลที่เราอ่านกันเนี่ยภาษาต้นฉบับเนี่ย ไม่ได้มาจากไม่ได้มันไม่มีมันแปลว่าไอออนหรือไอนอนไม่รู้ที่แปลว่ายุคนะฮะก็หมายความว่า ความเข้าใจที่เราบอกว่าพระเจ้าจะลงโทษแบบ นิรันดรกาลไม่มีที่สิ้นสุดเลยเนี่ย มันเป็นความเข้าใจของการแปลที่ผิดนี่เขาสรุปจากเรื่องนี้นะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ ครั้งแรกที่ผมได้ยินอะไรแบบนี้ผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับก็เลยไปค้นคว้าแล้วก็ คือคริสเตียนที่เป็น ผู้อาวุโสหลายๆคนที่ผมไป search จาก อินเทอร์เน็ตเนี่ย ท่านเหล่านั้นเนี่ย คือเคยเชื่อแบบว่าลงโทษนิรันดรมาก่อนนะครับจนคือขอบคุณพระเจ้าที่สมัยนี้มันมีโซเชียลมีเดียมันมี Google มันมี แหล่งข้อมูลที่จะสามารถเข้าถึงได้มากกว่าสมัย 20 กว่าปีที่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเปิดสมองซะหน่อยในการค้นคว้าเรื่องแบบนี้แล้วก็พิสูจน์ คือเราจะต้องอยู่บนพื้นฐานของวิชาการมากกว่าพื้นฐานของการมโนหรือการนิมิตนี่คือความคิดของผมนะ คืออะไรที่เป็นวิชาการเนี่ยผมจะเชื่อถือมากกว่าอะไรที่เป็น เป็นพวกเห็นภาพนิมิตหรืออะไรแบบนี้นะนี่คือความส่วนเห็นส่วนตัว แล้วก็ อีกเล่มหนึ่งเนี่ยเขามีให้ดาวน์โหลดฟรีบนอินเทอร์เน็ตนะครับผมไปดาวน์โหลดมาแล้วชื่อ Raising Hell ผมไปดาวน์โหลดฉบับที่เป็น ฉบับเล็กแล้วก็ปริ้นเอาออกมาอ่านนะครับ ก็ผู้เขียนท่านนี้เนี่ยเขาก็ตั้งคำถามกับเรื่องการลงโทษนิรันดร์นะ แล้ว เขาค้นคว้าหนักมากนะแล้วเขาพูดในบทหนึ่งว่า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับยุคนี้ที่มี Google มีอินเทอร์เน็ต เขาสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูล ทางวิชาการได้ง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะคือข้อมูลบางเรื่องที่แบบ มันไม่ได้สอนกันในคริสตจักรทั่วไปเดี๋ยวนี้มันสามารถค้นคว้าได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้อ่านไม่ยากค่อนข้างดีสามารถดาวน์โหลดฟรีได้นะฮะ ทีนี้ สามเล่มนี้จะค่อนข้างเป็นเชิงวิชาการแต่อีกเล่มหนึ่งเนี่ย คือถ้าใครเป็นสายอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงินเนี่ยน่าจะรู้จักผู้เขียนท่านนี้ดีนะครับ ชื่อคุณโรเบิร์ต คีคิโยซากินะครับ คือถ้าอ่านตามงานเขียนของท่าน อาจารย์โรเบิร์ตคิโยซากิเนี่ยจะรู้เลยว่าท่านเป็นคริสเตียนที่รักพระเจ้านะเพียงแต่ว่า ท่านเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยกับคำสอนคริสตจักรสาย Evangelical หลายหลายอย่างสมัยก่อนผมก็ แล้วท่านก็ไม่ใช่นักวิชาการทางพระคัมภีร์ไบเบิลท่านไม่ใช่ คือท่านมาทางสายการเงินนะแล้วก็ คุณโรเบิร์ตผมเรียกว่าอาจารย์แล้วกันหรือบางทีก็เรียกว่าท่านอะไรเงี้ยให้เกียรตินะครับเพราะว่าสมัยก่อนผมอ่านหนังสือของอาจารย์โรเบิร์ตคิโยซากิ ก็ชอบนะแต่ว่าเล่มนี้น่าจะเป็นจุดสูงสุด ของความคิดเชิงจิตวิญญาณของ คุณโรเบิร์ตคิโยซากิหรืออาจารย์โรเบิร์ตคิโยซากินะครับเพราะว่าอาจารย์โรเบิร์ตคิโยซากิตั้งประเด็นเรื่องที่ ไม่ได้เป็นโปรเตสแตนต์แล้วจะถูกพระเจ้าลงโทษชั่วนิรันดร์เนี่ยเขารู้สึกว่ามัน ไม่ make sense แล้วมันก็รู้สึกว่ามันดูไม่มีเหตุผลนะนี่คือคำถามที่เขาตั้งมาตั้งแต่เด็กๆแต่เขาก็แสวงหาพระเจ้านะครับแล้วก็หนังสือเล่มนี้มันเป็นหนังสือที่มุมมองความคิดที่เขามีต่อพระเจ้าเนี่ยค่อนข้างลึกแล้วก็ ค่อนข้างที่จะดีมากผมอ่านจบแล้วผมชอบมากนะครับก็คือ ไม่มีความคิดเห็นเชิงวิชาการว่าทำไมไม่เชื่อในการลงโทษนิรันดร์แต่เป็นความคิดเห็นในเชิง common sense จากหัวใจของมนุษย์คนหนึ่งนะครับ แล้วเล่มนี้ดูเหมือนผมจะได้อ่านก่อนเล่มนี้มั้ง อุ้ย โทษที โอเคตื่นเต้นไปนิดนึงไม่เป็นไรฮะก็นี่ก็คือก็จบอีกเซตหนึ่งนะครับที่ผมได้มา เซตต่อไป เอาไหนดีมันเยอะใกล้จบแล้ว โอเคเดี๋ยวอันนี้ผมแนะนำดีกว่า อันนี้เป็นเซตหนึ่งที่ เป็นภาษาไทยทั้งเซตนะครับก็คือว่าผม เนื่องจากว่าผมดำเนินชีวิตคริสเตียนมา 25 ปีแล้วผม อันนี้คือพูดจากประสบการณ์นะฮะก็คือผมรู้สึกว่าคริสเตียนส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะในชีวิตของผมเนี่ยเขามักจะมีอคติอะไรบางอย่างที่ ค่อนข้างอคตินะกับ คริสเตียนนิกายคาทอลิก แต่ส่วนตัวผมอะไม่ค่อยชอบมีอคติกับใครนะครับเพราะว่าถือว่าเป็น ผู้เชื่อพระเจ้าร่วมกันกับพวกเราเนาะแล้วส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะไม่ค่อยที่จะ ให้เราเนี่ย เหมือนกับแนะนำส่งเสริมหรืออะไรเงี้ยไปอ่านหนังสือฝั่งคาทอลิกส่วนตัวผม เนื่องจากนิสัยส่วนตัวคือชอบอ่านหนังสือไง คือผมอ่านหนังสือของวรรณกรรมฝั่งคริสเตียนจน ไม่รู้จักอะไรแล้ว วันหนึ่งเมื่อ10 กว่าปีก่อนก็ไปเดินหนังสือสำนักแห่งชาติก็เลยเดินเข้าไปในซุ้มของ สื่อมวลชนคาทอลิกแล้วก็ไปเริ่มซื้อหนังสือของเขามาอ่านแล้วผมได้ค้นพบอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยนี่มันเป็นแหล่งของ ขุมทรัพย์ทางปัญญาที่ทำให้เราเห็นพระคุณของพระเจ้าชัดกว่าของคริสเตียนอ่ะผมรู้สึกได้เลยหลังจากที่อ่านมาหลายเล่มนะแล้วก็รู้สึกประทับใจมากก็เลยว่าจะมาแนะนำ ก็ถือว่า แล้ว พอเข้าใจเรื่องพระคุณที่ลึกขึ้นกลับมาอ่านทีนี้ยิ่งเข้าใจมากขึ้นว่าดูเหมือนว่า ช่วงหลัง 400-500 ปีหลังปฏิรูปคริสเตียนน่ะดูเหมือนว่าเท่าที่อ่านนะพระเจ้าบอกในพระคัมภีร์สุภาษิตว่า ในน้ำคนเห็นหน้าคนฉันใดความคิดของคนก็ส่อคนฉันนั้น ความคิดก็คือผ่านตัวหนังสือใช่ไหมพออ่านหนังสือวรรณกรรมฝั่งคาทอลิกนะครับผมรู้สึกประทับใจหลายเล่มมากแล้วก็รู้สึกอยากชวนเชิญเพื่อนคริสเตียนนะครับที่ไม่รู้จะอ่านภาษาไทยแบบไหนเนี่ยลองมาฝั่งคาทอลิกดูนะฮะก็ เล่มนี้ผมได้มาเมื่อสัก10 กว่าปีก่อนอธิบายพระคัมภีร์ยอห์นนะครับซึ่ง สมัยก่อนผมเคยอ่าน ฉบับของคริสเตียนโปรเตสแตนต์ที่เขาแปลนี้ คือพอผมว่าก็ดีนะแต่ว่าพอมาอ่านเล่มนี้ รู้สึกเลยว่าเฮ้ย มันคนละคือมันหมายถึงว่ามันเป็น perception ที่ลึกลงไปในพระคุณพระเจ้าที่ลึกมากนะผมไม่เคยอ่าน หรือเห็นใครอธิบายพระธรรมยอห์นได้ดีเท่านี้ในฉบับภาษาไทยเรื่องนี้ผม ให้คะแนน10 เต็ม 10เลยคือถ้าใครอยากอ่านภาษาไทยที่เป็นพระคุณนะครับ ก็ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ผมก็ได้มาน่าจะ10 ปีแล้วมั้งก็ดีมากเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจว่ายังหาซื้อได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ เล่มนี้เป็นของบาทหลวงที่เป็น คนญี่ปุ่นนะครับลักษณะของหนังสือเนี่ยเขาจะเป็นบทความสั้นๆ1 ถึง 2 หน้ากระดาษนะครับ พอฟัง คำสอนที่เป็น Hyper Grace มาน่าจะ ร่วมหลายปีแล้วกลับมาอ่านเล่มนี้อีกทีหนึ่งเนี่ย เฮ้ย มันเป็นมุมมองของพระคุณแบบระดับลึกชัดๆเลยอ่ะแบบ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคริสเตียนถึงไม่ค่อยอยากจะให้กระโดดไปอ่าน คือผมคิดว่าน่าจะเป็นอคติอะไรบางอย่างที่เราถูกปลูกฝังกันมานานนะครับแต่ว่าพระเจ้าบอกว่าให้พิสูจน์ทุกสิ่งสิ่งที่ดีจงยึดมั่นไว้ผมโดยส่วนตัวผมแม้ผมเป็นคริสเตียนโปรเตสแตนต์นะแต่ผมชอบ ซื้อหนังสือ วรรณกรรมของฝั่ง คริสเตียนคาทอลิกมาอ่านนะครับแล้วผมประทับใจงานเขียนของคุณพ่อหลายคน มากเลยนะครับแล้วก็ ทำให้เราได้ใคร่ครวญไบเบิลที่มันลึกกว่าที่ เราไปฟัง ในหลายเรื่องนะก็ลึกกว่าฝั่งของโปรเตสแตนต์ในบางมุมนะฮะ ก็เป็น เล่มนี้ก็แนะนำเหมือนกันว่าดีเหมือนกันนะฮะเล่มนี้ อันนี้เป็นอันที่ผมชอบมากแต่คิดว่าเดี๋ยวนี้อาจจะหาซื้อยากแล้วนะฮะ เป็นหนังสือการ์ตูนเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เจ้าที่เป็นคนญี่ปุ่นเขียนคือปกติเวลาอ่านการ์ตูนพระกิตติคุณเนี่ย มักจะเป็นฝรั่งเขียนอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบเป็นคนญี่ปุ่นเขียนแล้วก็ เป็นเวอร์ชันแรกๆที่ผมเห็นในภาษาไทยนะแล้วก็อ่านแล้วก็รู้สึกชอบมากนะเพราะว่าวิธีการเล่าเรื่องอะไรเนี่ย เล่าแบบเหมือนภาพยนตร์อ่ะแล้วก็สิ่งที่พิเศษมากของเวอร์ชันนี้ก็คือ มุมมองที่มีต่อ อัครทูตยูดาสที่ถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ทรยศพระเยซูนะครับ คือมันเป็นมุมมองแห่งพระคุณจริงๆนะเพราะว่าเราไม่เคยถูกนำเสนอยูดาสในมุมมองที่เป็น มีมิติอ่ะอันนี้เป็นการมอง ยูดาสที่แบบค่อนข้างบวกมากนะแล้วก็เห็นอะไรบางอย่างแห่งพระคุณของพระเจ้าใน ที่มีต่อยูดาสในการ์ตูนชุดนี้นะครับผมชอบมากเรื่องนี้นะครับไม่รู้ว่ายังหาซื้อได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าหาซื้อได้แนะนำว่าลองไปตามดูนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงของเล่มนี้สุดยอดมากก็คือพระธรรม ธรรมน้ำลึกเรื่องปัสกานะเป็นเล่มที่ผมน่าจะได้มาสัก 7-8 ปีแล้วมั้ง คือตอนนั้นอ่านจบไปนานจนลืมไปแล้วแล้วก็ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ธีรศักดิ์น่าจะต้นปีมั้งเทศนา เรื่องการที่พระเยซูคริสต์เจ้าถูกตรึงที่ไม้กางเขนอ่ะมันไม่ใช่ความโกรธของพระบิดามันไม่ใช่การโทษของพระเจ้า ซึ่ง หมายถึงว่า มันเป็นมุมมองที่มองสวนทางกับคริสตจักรอีแวนเจลิคอนคนละ180องศาเลยอะ <laughs> คือผู้ที่ตรึงพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าผู้ที่พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งพระเยซูแต่ผู้ที่ตรึงและลงโทษพระเยซูคริสต์เจ้าก็คือมนุษย์ไม่ใช่พระเจ้า มันเป็น mindset ที่ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนภาพมองของพระเจ้ามากพอสมควรนะครับ แล้วพอผ่านไปหลายเดือนผมก็รื้อบ้านแล้วก็หยิบมาอ่านอีกรอบหนึ่งแล้วก็ค้นพบในบทที่2ที่เขาอธิบายเรื่องการตรึงไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่ง เฮ้ยมันเป็นมุมมองเดียวกันเลยนะเพราะว่าเขาพูดถึงเรื่องของ มุมมองแบบลูเทอร์กับคาลวินนะฮะแล้วก็ คือเขาจะมีสองมุมมองมุมมองพระพิโรธของพระบิดากับมุมมองแห่งความรักของพระเจ้านะครับซึ่งมุมมองพระพิโรธของพระบิดาเนี่ยเป็นมุมมองส่วนใหญ่ที่คริสตจักรสายโปรเตสแตนต์จำนวนมากเขาถูกสอนและเขาสอนแบบนั้นนะฮะแต่มุมมองแบบพระคุณเนี่ยซึ่งในหนังสือเล่มนี้เขียนได้อธิบายได้แบบ พระพิโรธของพระบิดาเนี่ยเขาพยายาม นำเราว่ามันมีมุมมองแบบไหนบ้างนะน่าจะไม่เยอะมากน่าจะ 4-5 หน้ามั้งแต่มุมมองความรักของพระบิดาเจ้าเนี่ย คือหนากว่าซึ่งก็เป็นมุมมอง แบบเอ้ย เราได้มีโอกาสได้ฟังมาบ้างแล้วนะพอมาเล่มเจอเล่มนี้ก็รู้สึกเหมือนถูกตอกย้ำอีกทีนึงว่ามันใช่อะไรลักษณะนั้นนะฮะ ก็เล่มนี้น่าจะหาซื้อได้อยู่นะ คือใครอยากจะ มีความเข้าใจในเรื่องการสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนชีพของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย เล่มนี้ผมว่าดีนะครับ แล้วก็อะไร อ๋อมีอีกเล่มหนึ่งอันนี้คิดว่าคริสเตียนหลายคนเนี่ยน่าจะเคยอ่านหรือเคยเห็นนะครับอาจารย์ T.L. Osborn นะครับ คือหนังสือของดร. T.L. Osborn เนี่ยพอเข้าใจเรื่องพระคุณลึกๆไปแล้วกลับมาอ่านรอบนี้นี่มันมุมมองพระคุณชัดๆเลย แต่รู้สึกว่าตอนที่ อาจารย์ T.L. Osborn เข้ามาประกาศ ในเมืองไทยเนี่ยคริสเตียนส่วนใหญ่มักจะมองท่านเป็นผู้อัศจรรย์หรือว่า คือมองไปอีกมุมมองหนึ่งอะแต่ว่าถ้าท่าน ที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเคยอ่านงานเขียนของดร. T.L. Osborn ท่านจะสังเกตเห็นว่าหนังสือของอาจารย์ T.L. Osborn จะมี concept บางอย่างคล้ายๆของดร. โจเซฟ เมอร์ฟี่นั่นคือการที่ท้ายชุด ของ section ต่างๆเนี่ยอาจารย์ T.L. Osborn เขาจะเขียนคำอธิษฐานถ้อยคำพระเจ้าออกมาแบบ 2-3 หน้ากระดาษ A4 อะไรประมาณนี้ แล้วสมัยก่อนผมอ่านจบผมก็จบแค่นั้นนะฮะแต่ว่าพอเข้าใจเรื่องการสามนาถ้อยคำพระเจ้ากลับมาอ่านรอบหนึ่งเฮ้ยค้นพบว่า ดร. T.L. Osborn หรืออาจารย์ T.L. Osborn ท่านเนี่ย หนุนใจให้พูดถ้อยคำพระเจ้าทุกวันนะแบบไม่ได้แบบพูดครั้งเดียวจบซึ่งมันเป็น concept เดียวกัน เล่มนี้ไม่แน่ใจว่ายังหาซื้อได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าหาได้ก็ลองไปหาซื้อดูครับแล้วก็ เป็นเรื่องที่แปลกที่หนังสือของดร. T.L. Osborn ส่วนใหญ่จะสอนเรื่องมุมมองของการงานที่สำเร็จของพระเยซูคริสต์เจ้านะแต่กลายเป็นว่า อันนี้ผมสังเกตจากชีวิตคริสเตียนผมนะกลายเป็นว่าคริสตจักรส่วนใหญ่บอกให้ไปซื้อแต่คริสตจักรส่วนใหญ่ดันไม่เอาสิ่งที่ดร.ทีออสบอร์นสอนในหลายเล่มฮะมาสอนเป็นแกนหลักในการสอนในโบสถ์ฮะมันเป็นเรื่องที่เป็นตลกร้ายของคริสเตียนนะเพราะถ้าคริสเตียนส่วนใหญ่ถูกสอน ในเนื้อหาสาระที่ดร.ทีออสบอร์น เขียนหลายเล่มอ่ะท่านจะสอนเรื่องการภาวนาถ้อยคำพระเจ้าท่านจะสอนเรื่องการงานที่สำเร็จของพระเยซูคริสต์ท่านจะสอนเรื่องพระคุณของพระเจ้าที่ลึกในระดับใช้ได้และดีทีเดียวเลยนะฮะ ก็มีอะไร โอเคเดี๋ยวเทปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกัน เริ่มจะยาวแล้วก็ ซอยย่อยๆกลายเป็นว่าน่าจะเป็น4เทปนะครับเพราะหนังสือที่ผมแนะนำมันค่อนข้างเยอะมากก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับที่คนอุตส่าห์ตามมาจนจบเทปที่3สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันเทปหน้าอีกทีนึงนะครับ